โดราเอมอนตอนฉันคือโนบิโกะ
นี่ ยาย
เอาเอา
นี่นี่นี่นะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจับทุ่มเลยจับทุ่มทุ่มเลยแอน้
ไอ
เอออะอะ
ทุ่ม
ยา
อะซูโม่เหรอ โนบิตะสู้สู้โนบิตะสู้เขานะ
เฮ้ยถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่ฉันไม่
นี่ เฮ้ย ยากนี่นะ
ใจเอ็นยามา
ขอบพระคุณ
เป็นอะไรไหมโนบิตะ
ต่อไปมาสู้กับฉันมั่งมา
ไม่เอา
ไอ้ชะ
นี่
ไอ้ชะเอ๊ะ
ไม่เอาแล้ว
ฮะ
อ้าว
เล่นอะไรไม่รู้ป่าเถื่อนไม่เหมาะกับฉันเลยอ่ะ
อาฮ่างั้นเล่นพ่อแม่ลูกกันปะล่ะ
งั้นต่อไปนี้เรียกโนบิตะว่าโนบิเกาะกันดีกว่านะ
หนูโนบิโกะ
โนบิเกาะเฮ้ย
หนูเอ้ย
หนูโดบิเกาะอ่ะหนูโดบิเกาะ
โนบิโกะจ๋าหนูโนบิโกะ
หนูโดบิ
เอ้ย
หนูโนบิโกะ
เกาะจุ๊บจุ๊บ
น่าสมเพชชะมัดเลยโถ่เอ้ยโดนเรียกว่าโนบิโกะเนี่ยมันไม่เจ็บใจบ้างหรือไงฮะลูกผู้ชายเนี่ยมันต้องเข้าไปซัดเลยดิ
ดวกหูน่ะใครเป็นคนตัดสินล่ะว่าผู้ชายต้องเข้มแข็งห้ามอ่อนแอ
อ่ะเออเออเอ๊ะเออแต่ว่าคันจิของคำว่าผู้ชายมาจากผืนนากับพลังนะส่วนคำว่าผู้หญิงมาจากทำท่านั่งพับเพียบแล้วก็ประสานมือบนตักนะเท่าที่ฉันได้ยินมา
ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็ดีสิ แบบนั้นจะได้เลิกล้อสักที
จะใช่เหรอ
ต้องใช่สิ
ถ้างั้นเราเป็นผู้หญิงดูไหมเล่า
ฮะ เฮ้ย เป็นได้ด้วยเหรอ
อ่าแต่คิดแล้วอย่าเลย
เฮ้ยขอร้องละขอร้องฉันอยากเป็นผู้หญิงอะ
เอ้ยเอ้ยโถ
ฮะ
ที่คาดผมแปลงร่าง
คืออะไรเหรอ
อ่าเอาเจ้านี่นะคาดบนหัวแบบนี้เลย
ฮะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เออ
โดราโกะเองค่ะ
แหละเออ
เอ้ยเดี๋ยวเถอะนะเดี๋ยวเถอะเพราะนายอยากได้นั่นได้นี่ฉันจะได้ออกมาไงเล่า
อ้าอ้าอ้า โทษทีโทษทีขอฉันลองหน่อยสิ
เออ
นะขอร้องล่ะ
เออเออ
ขอร้องนะขอร้อง
เอาไปเอาไป
ขอบใจ โนบิโกะค่ะ เอ๊ะโอ้
เจ้าสิ่งนี้จะทำให้คนรอบข้างปฏิบัติต่อนายแบบผู้หญิงเลย
เอ๋
อ๋อ
อ๋อโนบิโกะโดราเอมอนของว่างจ้ะ
เรียกโนบิโกะจริงๆด้วยแฮะ
เปลี่ยนวิธีพูดเป็นแบบผู้หญิงเอาเองด้วยเล่า
โอ้ เข้าใจเลยจ้ะ
ใจเอ้ย
นี่จ้า
ชัยโย หนูชอบเค้กที่สุดเลยล่ะค่ะ
โนบิโกะ
ก็อ๋อ
ไม่ไหวเลยนะใส่กระโปรงอยู่ต้องนั่งพับเพียบสิ
อ๋อ ขอโทษค่ะ เฮ้ย
อ่า
เป็นผู้หญิงนี่ก็ลำบากเหมือนกันแฮะ
อืมอร่อยอร่อย อร่อยมากเลย
หนูไปก่อนนะคะ
อ๋อจะจื๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยยังไม่ใช่ร่างหญิงนะนั่นเป็นนาย
รู้แล้วล่ะผมไปก่อนนะครับ
โถ่เอ้ย จะเป็นอะไรไหมเนาะ
อรุณสวัสดิ์จ้า
อรุณสวัสดิ์จ้า
มาแล้วมาแล้ว นี่ นี่หล่นตุ๊บ
ไหนๆก็ไหนๆเป็นผู้หญิงเลยละกัน
วิเศษไปเลยเนอะ
วิเศษไปเลยเนอะเยี่ยมมากเลย
ดีนะ
เย่โดนสำเร็จ
เอ๊ติดกับเขาเต็มเป่าเลยอะเดะอะเดะ
จะเอ๋ย เฮ้ย
เอ้ยมองไม่เห็น
เฮ้ย เว้ยผู้หญิงงั้นเหรอ
เฮ้ยผู้หญิงกันเหรอ
อันนี้ใจแอนสเนโอ
แกล้งเด็กผู้หญิงแบบนี้ต่ำช้าที่สุด
คือพวกฉันไม่มีเจตนานะ
เฮ้ย นั่นดิ
โนบิโกะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่บาดเจ็บใช่ไหม
จริงสิเด็กผู้หญิงมาคอยปกป้องกันแบบนี้นี่เนาะ อืมตกใจแทบแย่แน่
นั่นน่ะสิเนอะ
เออ เอ้ย เออเออเอ้ยใจเต้นตุบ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 
ยายแอนเป็นไรไปเหรอฮะจะเป็นไรตัวกระเด้งกระเด้งฮะ
เออเออก็ขอโทษด้วยนะขอโทษอย่างยิ่ง
ฮะ
เออ
ยายแอนฉันเจ็บนะอ๋อ
พอเราเป็นผู้หญิงแล้วใจแอนเปลี่ยนไปเลยฮะ ทีหลังอย่าทำอีกก็แล้วกันนะ
เออครับผม
<laughs> ว่าแล้วฉันเป็นผู้หญิงดีกว่าเห็นเห็น
เอ้ยน่ารัก
เออ
<laughs> มีคนช่วยยกของหนักแทนด้วย พยายามเข้านะ
เออเออเฮ้ย
เออแอนช่วยฉันยกบ้างเด้โอ้ยหนักเออ
เออ ฉันหนักพอแล้ว
เอ้าดันเรื่องมันหนังสือมา
อ่ะหนังสือเหรอเอาเอานี่เลย
อ๋อ
เอา
ขอบใจนะ
เอ๊ะหนังสือฉันไปไหนเอ้านั่นหนังสือของฉันนะ
ไอ้ นี่นะ
โอ้ยเป็นห่วงจังเลยเป็นห่วงแฮะ เป็นห่วงจะต้องมาดูเลยนะเนี่ยเราอ่ะเอออ้าว
มาเลย
นี่แน่
ครับ
ดีมากดีมาก
ไ
แย่จังเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
ง
กล้าปาบอลใส่ผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ
มา
เออ
ฮะโอ้โห
ผู้ชายน่ะอยู่เฉยๆไปเลย นี่แน่
เฮ้ย เฮ้ยหูเต็มหน้า
เออ เออ
โอ้
สำเร็จแล้วชโย
ยอดเลย
โอ้ยโหยเหนื่อยเลย
เยี่ยมมาก
ฮะ
โดราเอมอน
ได้ใจเกินไปแล้วนะเดี๋ยววันหลังโดนเอาคืนไม่รู้ด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกใจแอนน่ะใจดีกับผู้หญิงล่ะ
อืม
อ่ะ
ฮึบ
ฮึบเอาละเลยนั่นแหละ
นี่ใจแอนอ้าวแล้วกันอ้าว
อ๋อ อ้าวเป็นไรไปอ่ะอ้าวยืนนิ่งเลยอ่ะ
ยายแอนเป็นไรไปอ่ะ นิ่งเลยเออ
ทำไมเหรอ
แต่ว่านายน่ะจะอยู่ในสภาพนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้นะ
อ้าวเหรอ
โนบิโกะจ้า
รีบมาเถอะ
จ้า
จ๋าจ๋าซะแล้วโถเอ้ยตายดิ
หนักก็ทน
อืมเดี๋ยวไปชวนดูนะ
ต้องทนเออ
นั่นสินะ
งั้นเดี๋ยวฉันมานะ
เออ
ฝากทีนะ
หนักก็ทน
เอ๊ะหรือว่าใจแอนจะ
โนบิโกะจ้าวันนี้ไปเล่นที่บ้านฉันเอาไหม
อืมไปสิ
งั้นไว้เจอกันนะไปนะไปนะ
แล้วเจอกันนะ
งั้นรีบทำเวรให้เสร็จดีกว่า เออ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 
เงยไม่เป็นไรใช่ไหม
เออคืออ๋อ ฮะ
เดี๋ยวเธอโนบิเออเออนี่นี่เธอทำหกเหรอ
ผมผิดเองครับครูผมทำหกเอง ผมเป็นคนทำครับ
ฮะ
ฮะ
งั้นเหรองั้นทำความสะอาดขึ้นด้วยนะ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยถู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 
ใจแอน
อย่าสนใจเลยชิซุกะรออยู่ไม่ใช่เหรอไปเถอะ
เออ ขอบใจนะ
อ๋อ
ใจกว้างจริงๆฮะ
อ๋อ ใจแอนหรือว่านายจะชอบโนบิโกะเขาเหรอ
อ่ะอ่ะคือ
โอ้โหหน้าแดงเลย
เออเออ
ฮะ
ฮะ
จริงเหรอ
จริงเหรอจริงสิจ๊ะจากละครที่ดูเมื่อคืนเลยล่ะตายแล้วจริงเหรอ
ตายแล้วจริงเหรอจริงเหรอเนี่
จริงเห
จริง
ย
จริงๆนะ
รอ แค่คุยกันเฉยๆนี่นะผู้หญิงไม่เบื่อกันบ้างไงเนี่ย
อืมเออหา เออจะเออเหรอ
มาสิใจแอนน่ะ
ไม่เอา
เอออะไร
ไม่เอาบอกไม่เอาไงเล่า
มาสิ
อะไรล่ะ
มาเถอะหน้าใจแอนน่ะ
ไม่เอา
ฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เออเออ
เออนี่คือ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 เฮ้ยช่วยส่อง
เออเออ
ไอ้นี่ให้ทีดิ
เออเออ
สั่นงักเลย
เอออะไรงั้นเหรออะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้นายอ่านนะไฟ
เอ้ยหายใจไม่ออกเออ
เฮ้ย เข้าใจแล้วใช่ไหม
เออ เออ
ฝากด้วยนะโดราเอมอน
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะใจเหรออันนี้มันเออเออ
กลับไปแล้วครับ
เออโนบิตะคือ
ทำไมหรอ
ใจแอนฝากนี่มา
โนบิโกะฉันจะรออยู่ข้างแม่น้ำจากโกดะทาคิชิเอ๊ะอะไรอ่ะ
ใจแอนนะทำท่าทางโกรธจัดเลยนะตอนฝากจดหมายนี่มาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใจแอนเขาจะทำอะไรอ่ะ
อ๋อ หรือว่าจดหมายนี่ก็คือ
โอ้ยจดหมายท้าดวลแง่เลยถึงจะกับผู้หญิงแต่ว่าความอดทนก็มีขีดจำกัดนะ
ยา ทำไงดีล่ะโดราเอมอน เฮ้ยจริงๆสิต้องกลับเป็นร่างเดิม
เออเออ แต่แบบนั้นน่ะจะถูกปฏิบัติเป็นผู้ชายเลยนะ
เยอะ อุ้ยเอออะอะอะไม่นะ
นั่นไงกรรมตามทันแล้วล่ะไปขอโทษเขาดีๆเถอะนะ
สสวัสดี
โอ้โห
อ่ะ
อะ
อ่ะ
โดโดราเอมอน
ท่าท่าทางจะโกรธมากจริงๆนะเออ
โนบิโกะไปคนเดียวพอ
เออ มีมีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
ตายตายตายโนบิตะตายแน่
ใจแอนจัดหนักให้สมกับเป็นลูกผู้ชายหน่อยเด้เออ
เฮ้ยจัดหนักเลยเหรอแบบนี้ต้องเตรียมชุดปฐมพยาบาลเอาไว้แล้ว
เออคือ
ช่วยบอกมาที
ฮะ
โนบิโกะคิดยังไงกับฉันเหรอฮะ
ยังไงเด้อเหรอก็ใจดีมั้ง
เฮ้ย
โอ้ยสมเป็นลูกผู้ชาย ที่ที่จริงฉันไม่ได้ตั้งใจให้ใจอันโกรธหรอกนะขอขอโทษ
อืมที่พูดมานะจริงเหรอ
ฮะ
ที่ว่าฉันใจดีแล้วก็สมเป็นลูกผู้ชายน่ะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจอันเออ
อันตรายโนบิตะ
บอกไปเลยสิใจแอน
ปืนใหญ่อัดอากาศ
ฉันชอบเธอ
เออ
ใจนี่
ฉันชอบเธอนะโนบิโกะชอบมาก
อ้ายไม่จริงนะโอ้
นั่นสิโนบิโกะเนี่ยนะ
เป็นเรื่องแล้วล่ะฮะไม่ไหวแล้วแต่แบบเวลาแบบนี้จะใช้ของพิเศษอะไรดีล่ะเอาอะไรอ่ะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนใจแอนไม่ไม่ใช่แล้วใจแอนคือว่าว่า
ไม่ใช่ที่ไหนความรู้สึกของฉันคือของจริงจุ๊บจุ๊บ
ก็บอกว่าไม่ใช่ยังไงเล่า
ไม่ได้นะโนบิตะ
เอาจริงๆนะใจแอนแบบว่าอยู่ๆมาบอกฉันแบบเนี้ย โนบิโกะก็ลำบากใจแย่เลย เอ๊ะ เออฮะ
ผู้
โอ้ชายหลา
ชายเหรอ
โอ้ยเอ้ยงานเข้าแล้ว
โนบิตะแก
อ่าที่จริงมันก็คือว่า ช่วยฉันด้วยโดราเอมอน
เจ๋ยไม่รู้ไม่ชี้แล้วแบบนี้ไปดีกว่า
อ้า อ้า
กล้าหลอกฉันแล้วแก
อ้าอ้า
โดนแกต้องโดน
เข็ดแล้วฉันไม่แปลงเป็นผู้หญิงอีกแล้ว